สวัสดีค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชนะคะ ไปดูเรื่องแรกนะคะก็คือรากนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าราก รากของพืชเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วรากของพืชนะคะ แบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะ มีอะไรบ้างนักเรียนยังจำได้ไหมคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของรากนะคะ รากนะคะมีลักษณะเรียวยาวและแตกแขนง เป็นรากเล็กๆนะคะ ลงใต้ดิน รากของพืชนะคะทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ รากก็ยังมีอยู่สองชนิดก็คือรากแก้วแล้วก็รากฝอยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะลำต้นนะคะลำต้นของพืชนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่บนพื้นดินนะคะทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบ ดอกลำแล้วก็ลำเลียงน้ำจากรากไปสู่ใบนั่นเองค่ะ หน้าที่ของลำต้นนะคะก็คือชูกิ่งก้าน ใบดอกแล้วก็ลำเลียงน้ำจากรากพืชไปสู่ใบนะคะ ต่อไปนะคะก็คือใบ ใบของพืชนะคะจะมีลักษณะเป็นแผ่นแบนนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียวนะคะ มีเส้นใบต่อจากก้านใบนะคะ ใบของพืชนะคะทำหน้าที่สร้างอาหารนั่นเองค่ะ จำได้ไหมคะว่าใบของพืชเนี่ยจะมีรูปร่างที่มันแตกต่างกัน พืชบางชนิดนะคะจะมีรูปร่างของใบเนี่ยเป็นรูปวงกลม เป็นรูปหัวใจ รูปเรียวยาว อ่านะคะ แล้วขอบใบนะคะ ใบของพืชนะคะก็จะมีอยู่สองอย่างเหมือนกันขอบของใบพืชนะคะ ก็คือมีขอบเรียบแล้วก็ขอบหยักนะคะ พืชที่มีขอบเรียบนะคะ ก็อย่างเช่น ใบของข้าวโพด ใบของอ้อย ใบไม้ไผ่ เป็นต้นนะคะ ส่วนพืชที่มีขอบหยักนะคะ ก็อย่างเช่นใบกระเพรา ใบโหระพา เป็นต้นนะคะ ต่อ ไปนะคะ ดอก ดอกของพืชนะคะ จะมีลักษณะ มีหลายสี แล้วก็มีรูปร่างแตกต่างกันนะคะ พืชดอกของพืชบางชนิดนะคะ จะมีกลิ่นนะคะ บางชนิดก็จะไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วดอกของพืชนะคะก็ยังทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างพืชที่ดอกของพืชที่มันมีกลิ่นนะคะก็อย่างเช่นดอกกุหลาบดอกมะลิดอกจำปีดอกลีลาวดีเป็นต้นนะคะดอกเหล่านี้นะคะก็จะเป็นดอกที่มันมีกลิ่นนั่นเองค่ะส่วนดอกที่มันไม่มีกลิ่นนะคะก็อย่างเช่นดอกชบา ดอกมะเขือ ดอกทานตะวันเป็นต้นนะคะ อ่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือผลแล้วก็เมล็ดนะคะผลแล้วก็เมล็ดนะคะก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะมีเปลือกนะคะสังเกตดูนะคะว่าผลไม้ทุกชนิดนะคะจะมีเปลือกนะคะแล้วก็มีเนื้อห่อหุ้มเมล็ดเอาไว้นะคะ ผลไม้บางชนิดนะคะก็จะมีเมล็ดเดียวนะคะก็อย่างเช่นผลไม้ที่มีเมล็ดเดียวก็อย่างเช่นลำไย เงาะ มะม่วงเป็นต้นนะคะส่วนผลไม้บางชนิดนะคะก็จะมีหลายเมล็ดนะคะก็อย่างเช่นแตงโม ส้มแอปเปิ้ลทุเรียนเป็นต้นนะคะ ผลไม้บางชนิดนะคะรับประทาน รับประทานได้นะคะแล้วเมล็ดของผลไม้นะคะเราก็ยังนำไปเพาะปลูกแล้วก็ยังสามารถงอกออกเป็นต้นใหม่ได้นั่นเองค่ะ อ่าต่อไป นะคะเรามาดูกิจกรรมของเรานะคะให้นักเรียนดูในหนังสือแบบฝึกหัดที่คุณครูได้ให้ไปนะคะดูหน้าที่ยี่สิบนะคะ หน้าที่ยี่สิบคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนบอกหน้าที่ส่วนต่างๆของพืชนะคะก็อย่างเช่นภาพแรกนะคะภาพแรกก็คือรากรากของพืชเนี่ยทำหน้าที่อะไรนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหาร ต่อไปภาพที่สองนะคะก็คือลำต้นลำต้นของพืชนะคะทำหน้าที่ชูกิ่ง ก้านใบนะคะชูกิ่งก้านดอกแล้วก็ใบนะคะ ต่อไปนะคะภาพที่สามก็คือผล ผลทำหน้าที่อะไรผลทำหน้าที่ ผลแล้วก็เมล็ดนะคะทำหน้าที่ นำมาเพาะปลูกให้จะให้โตเป็นต้นใหม่นะคะ ต่อไปใบใบของพืชนะคะก็จะทำหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะ สุดท้ายเลยก็คือดอกดอกของพืชนะคะจะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ อ่าคุณ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ